อะไรกันเนี่ยไอ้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  เฮ้ยโอ้โหสองตัวบ้านครับ หนึ่งโหตัวนี้นี่โดนยิงทุกรอบเลยนะนะครับแล้วก็สกิบิดี้สามหัว แล้วก็ตัวนี้ครับ สกิบิดี้รถถัง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมายิงนี่ครับโหเหล่าทีวีแมนสกิบิดี้นะครับแล้วก็ Speakerman Clockman เหล่านี้ครับด้วยอะไรครับเจ้าเปายิงด้วยอะไร เฮ้ยไหนไหนหันข้างให้ดูดิ เฮ้ยนี่มันธนูพิฆาตเหรอ
ใช่ทุกคนมีเรื่องจะบอกกลุ่มเล็กกลุ่มทางหลังสุดอาจจะมีมีมีเงิน
อ๋อโอเคกลุ่มหลังสุดเนี่ยก็คือพลังสูงสุดเลยใช่ไหมถ้ายิงแล้วจะได้คะแนนเยอะสุดใช่ไหม
ใช่พละ ใช่ คะแนนตัวนี้หนึ่งร้อยนี่ห้าร้อย
อ๋อล้มล้มแล้วยังไม่ทันยิงเลยล้ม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 
นี่ มีแค่สี่กลุ่มนี้
อ๋อสี่ตัวเนี้ยคือหนึ่งร้อยคะแนน
ไม่ใช่ตัวเดียวหนึ่งร้อยอันนี้สิบอันนี้ยี่สิบอันนี้ห้าสิบ
อ๋อโอเคที่เหลือตัวละหนึ่งคะแนนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ที่เหลือตัวละหนึ่งค่ะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะยิงไหนไหนขอดูอาวุธนิดหนึ่งครับว่าอาวุธของเจ้าเปาคืออะไรครับ
ธนู
นี่อาวุธของเจ้าเปาวันนี้นะครับก็คือธนูครับนี่เพื่อนๆดูก่อนธนูอันนี้ เดี๋ยวให้เจ้าเปาลองสาธิตการยิงสักหนึ่งลูกครับ อ่ะยิงทางนู้นเลยยิงทางนู้นเลย โอเคครับนี่ง้างแล้วก็ยิง อะไรกันเนี่ยไอ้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  นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆก็คืออันนี้จะเป็นลูกกระสุนบอลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแข่งกันนะว่าใครจะยิงแล้วจะได้ล้มมากที่สุดนะครับตอนนี้ลูกกระสุนจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกลูกนะครับ เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะล้มกี่ตัวนะครับอึ๊บโอ้โหลูกแรกครับไม่โดนครับ โอ้โหลูกสองไม่โดนครับเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย เฮ้ยเหลืออีกสองลูกครับ เอ้ยโอเคโอเคโอเคหลุดไปสองลูกหลุดไปสองลูกเอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยเฮ้ย โดนตัวห้าสิบคะแนนนะครับ โอ้โห
เหลือตัวหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย
โอเคครับมาดูครับว่าเจ้าเปาได้กี่คะแนนนะครับเจ้าเปาล้มไปหนึ่งตัวครับนี่ไททัน คล็อกแมนครับและอีกหนึ่งตัวคือตัว กี่คะแนน
ห้าสิบ
ห้าสิบคะแนนครับรวมเป็นห้าสิบเอ็ดคะแนน ตาคุณพ่อนะครับเพื่อนๆอะไรกันก็แล้ว ตัวที่หนึ่ง โอ้โหไม่โดน ตัวที่สอง โอ้โหได้สองแต้ม ครับตัวถัดไป โอ้โหไม่โดนอีกแล้วครับ เฮ้ยได้หนึ่งแต้มครับ เฮ้ยได้หนึ่งแต้มครับ ต่อตัวหนึ่งร้อยโอ้โหหมดครับก็ล้มไป หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว สี่คะแนน <laughs> เจ้าเป่าได้ต้องห้าสิบเอ็ดคะแนนอ่ะโอเคครับรอบแรกคุณพ่อแพ้ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบที่สองครับตาเจ้าเปาก่อนเหมือนเดิมครับว่าเจ้าเปาจะยิงได้กี่ตัวครับนะครับถัดไปตาเจ้าเปาครับ เล็งไปแล้วลูกที่หนึ่งครับ ลูกที่สองครับ เฮ้ยโอ้โหสองตัวเบิ้ลครับ ลูกที่สี่แล้ว เฮ้ยลูกที่ห้าครับลูกสุดท้ายครับ โอ้โห รอบนี้เจ้าเปาได้ไปหนึ่ง สองคะแนนครับ ไปเป็นรอบคุณพ่อเช่นเดิมนะครับ รอบนี้คุณพ่อจะต้องเอาหนึ่งร้อยคะแนน โอ้โหไปไหนเลยก็ไม่รู้
พ่อเอาใหม่ดิ
โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว โอ้ยเกือบเกือบ
พ่อเกือบจะได้ศูนย์คะแนนแล้วเนี่ย
ศูนย์คะแนน ที่สองคุณพ่อก็แพ้เหมือนเดิมครับเจ้าเปาได้สองคะแนนคุณพ่อได้ศูนย์คะแนน นี่เวลาใส่ก็ใส่ลูกไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวที่เป็นที่ง้างครับเอาละครับถัดไปครับตาเจ้าเปานะครับ พร้อมแล้วหรือยัง โอ้โหลูกแรกครับไม่โดนครับ เฮ้ยได้ไปแล้วครับหนึ่งคะแนนครับ เฮ้ยโอ้โหได้อีกได้อีกครับ หล่นไปสามลูกครับหล่นไปสามลูกครับเก็บก่อนเก็บก่อนครับ อ่าโอ้โหรอบนี้เจ้าเปาล้มไปสองตัวแล้วครับเพื่อนๆ หนึ่งสองโอ้โหไหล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  ไหลหมดไหลหมดเจ้าเปาเล็งแล้วครับ เฮ้ยดูว่าจะลงไหมโอ้โห ยิงที่สามลูกครับ โอ้โหไม่โดน โอ้โหได้อีกครับได้อีก ดูครับรอบนี้เจ้าเปาได้กี่คะแนนนะครับ หนึ่งโหตัวนี้นี่โดนยิงทุกรอบเลยนะนะครับแล้วก็สกิบิดี้สามหัว
สาม
แล้วก็ตัวนี้ครับสกิบิดี้รถถัง
ทำไมนี้หนึ่ง
อันนั้นได้กี่คะแนน
สิบ
สิบ สิบ
เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองครับเจ้าเปาได้ยี่สิบสองคะแนนครับจริงแล้วนะครับเพื่อนๆใช่
เอาจริงดิอยากได้เยอะๆแล้วอ่ะ
จะต้องได้เยอะๆเพราะจะเล็งตัวหนึ่งร้อยคะแนนอย่างเดียวครับ เล็งแล้วก็ยิงโอ้โหไม่โดนครับเพื่อนๆตัวที่สองโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว
เกือบจะได้แล้วเนี่ย
โอ้โหไม่โดน โอ้ยไม่โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวพ่อก็ได้ศูนย์คะแนน
ได้แล้วโอ้ยสองแต้มสองแต้ม เอาตัวหนึ่งร้อยคะแนนเอาไหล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  หนึ่งสองหนึ่งร้อยคะแนน เออเออสองแต้มเหมือนเดิม เป่าชนะเป็นรอบที่สามแล้วไปดูของคุณพ่อนะครับ ว่ารอบนี้คุณพ่อได้อะไรบ้างนะครับ นี่ได้ตัวนี้ครับ ไททัน
ทีวีเนี่ย
ทีวีแมน
ยังไม่มีคนได้หนึ่งร้อยเลยอ่ะ
แล้วก็ ตัวนี้ครับเป็นสกิบิดี้กล้ามโต ส่วนตัวหนึ่งร้อยคะแนนนี้มีคนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีคนได้เลย
พ่อต้อง
เดี๋ยวเราเล่นตาสุดท้ายนะเพื่อนๆ
ตาอีกสิบ
เดี๋ยวรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ
รับตาใคร
ตาเจ้าเปาครับ อ่ะลุยครับว้ารอบแรก โอ้ยไหลหมดไหลหมดครับ เฮ้ยยิง เฮ้ยโอ้โหโดนไปสองตัว โดนไปสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกหมดลูกหมดลูกหมดนี่ดูเจ้าเปานะครับ ได้ไปสี่ตัวสี่คะแนนครับโอ้โหได้สกิบิดี้เด็กมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสองตัวนี้โดนโดนยิงทุกรอบเลย อ๋อแล้วมีสกิบิดี้ตะขอที่ได้อีกหนึ่งตัวครับ
งั้นตามพ่อต่อต่อ
สี่แต้มครับ รอบนี้ต้องได้คะแนนเยอะๆบ้างนะครับ เฮ้ยเย้ คุณพ่อได้ตัวหนึ่งร้อยคะแนนครับเพื่อนๆพาไปดูพาเพื่อนๆไปดู
เอาเลี้ยว
นี่โอ้โหได้อีกครับ โอ้โหได้อีกครับ โอ้โหรอบนี้เต็มเต็มพอได้ตัวหนึ่งร้อยคะแนนครับตัวนี้ หนึ่งร้อยโอ้ยล้มเลย เอาขาหักไปเลย แล้วก็ได้อีกสามตัวนะครับหนึ่งร้อยสามคะแนนครับเพื่อนๆรอบนี้ วันนี้เราก็มาเล่นยิงสกิบิดี้กันนะครับเป็นไงสนุกไหมเจ้าเปา
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์ กดแชร์ ช่อง pao story ด้วยนะ บ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่นะ